ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อนึงครับผม ที่เฮามาเบิ่งงัวกันครับ หญ้านะครับ เกี่ยวหลังจากให้กินอาหารโปรตีนตอนตี 5 นะครับ อาหารเม็ด ผมลุกไปเปิดร้าน ผมก็เอาอาหารเม็ดกับอาหารในโปรตีนให้กินนะครับ กับฮำนะครับ บัดนี้ช่วงสายๆ นะครับ 9 โมง เฮาก็มาเกี่ยวหญ้าให้มันกินนะครับ ให้กินแค่นี้นะครับ จักสิอิ่มบ่อิ่มนะครับ หญ้าตะกร้าหนึ่ง แล้วก็อีกสองฮางนะครับ ไปเฮ็ดธุระครับ บาดนี้บ่ต้องมาเลี้ยงมาย่างนำก้นมัน ไปหาเงินเฮา <coughs> แค่ซั่นบ่ได้ <laughs> ไปนำก้นงัวอยู่หั่นครับ บ่ได้เวียก ขังคอกไว้นี่แหละครับ คอกก็ล็อกไว้ บ่ค่อยได้ย่างหรอกครับงัว ยามมื้อแลงครับ จั่งสิได้ย่างเทื่อนึง ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ